เกมเดิมใน part ที่ 5 มั้ง ตอนแรกที่ผมเล่นออนไลน์นะครับ เพราะว่ามัน เล่นได้ แต่ที่เราโดนเตะใน part ที่ 2 ของแบบออนไลน์นะ มันก็เข้าไม่ได้มันเตะแล้วเตะเลยนะครับ มา ตอนนี้บ้านเราก็ทำการ อุดหน้าต่างหมดแล้วประตูเดี๋ยวนี้ อันนี้ต้องล็อกว่ะ เรามีไม้ไหม เราไม่มีเนาะ อันนี้ผมก็ยังไม่หายไม่สบายนะ แต่ว่า ก็คืออยากเล่นไง พอมันนอนไม่ตรงเวลามันก็เลย ชีวิตวุ่นวาย มีอะไรกินบ้างเนี่ย ในตัวเรามีอะไรกินไหม มีถั่วลันเตา สดเหรอ สดแล้วกิน อ๋อ กินได้นี่ กินสักกระจึงหนึ่ง กินซะหิวเลย โอเค ในตัวเราตอนนี้มีน้ำ เดี๋ยวเราเอาน้ำมาใส่ ตู้ โอเค เรามีน้ำอีกใช่ไหม นี่ไง เอามาใส่ ชามเก็บไว้ในนี้แล้วกัน น้ำอัดลม สบู่ อะไรเพิ่งจะกินไปสดๆร้อนๆหิวเฉย What the fuck เสื้อเชิ้ต ฉีกผ้าแล้วกัน โอเค เราก็จะได้ผ้าฮะ มันจะมาอยู่ซอกไหน อ๋อ ซอกนี้ อ่ะ เก็บไว้ที่ตู้นะ ให้มันพอมีอะไรอยู่ในตู้บ้าง ไป กินให้หมดเลย ถั่วเตาสดเนี่ย งำงำ โอเค ของทุกอย่างก็อยู่ครบเหมือนเดิม เครื่องแต่งหน้าเหรอ เอาไว้ในนี้แล้วกัน เดี๋ยวนะ แต่งหน้าเหรอ เอามา เอามา เดี๋ยวเราไปที่ห้องน้ำดูสิ มีกระจกไหม เราสามารถแต่งได้ปะ เครื่องแต่งหน้าเอาใส่ตู้นี้ แต่งหน้าไม่ได้เพราะมันต้องมีกระจก ไม่มีกระจกซะงั้น ไม่เป็นไร ออกไปข้างนอกดีกว่า เดี๋ยวลองไปที่มันยิ่งใหญ่กว่านี้ไม่รู้ว่ามันจะตายไหม ดูพื้นที่ระยะไกลๆ อยากออกไปบ้านตรงเนี้ย รอดเปล่าไม่รู้ ไม่ใช่มาถึง เปิดตอนไม่ทันไรแล้วก็ตายเลยไง ไอ้ที่ผมทำเกมนี้ผมพูดเสียงดังไม่ได้นะ เพราะว่าคนในบ้านนอนหลับแล้ว ใช่ นี่มันดึกแล้ว เกรงใจ โห zombie เกิดเลยวะ เฮ้ย บ้านหลังนี้น่าสนใจ ถึงจะเล็กไปหน่อย แต่ก็น่าสนใจ ไม่มีสัญญาณเตือนใช่ไหม โอเค ไม่มี ขอปิดผ้าม่านหน่อย zombie มันอยู่แถวนู้นเต็ม โอเค ไม่มีเนาะ ปิดผ้าม่าน ชับ หิวน้ำเฉย What the fuck แผ่นกระดาษ ไม่มีความจำเป็น ถุงดำงั้นเหรอ ถุงดำมีอะไร ตู้นี้ล่ะ เฮ้ย มีเหล้า เหล้าต้องมา เฮ้ย หนังสือยังไม่ได้เก็บเลยวะ แก้วไวน์ เหล้า ไวน์แดง ที่เปิดไวน์เอามาให้หมด เสียงอะไรอะ ห้องนี้มีอะไรไหม ไม่มี ไขควง สำรอง ในชั้นพวกนี้ไม่มีอะไรเลย โอเค ไล่เคลียร์ทีละห้อง ไม่มีอะไร ค้อน เพิ่ม เลื่อย เฮ้ย ของดี เก็บ เก็บ ห้องนี้ล่ะ มีตัวอะไรไหม ไม่มี ปิดผ้าม่าน ต้องรอบคอบไว้ก่อน โอเค หมอน เอามาทำไม หมอน อันนี้ล่ะ หูฟังอันใหญ่ไว้ฟังวิทยุ ฟังซีดีได้ โอเค ตู้ โชะ ไม่มีอะไร โล่งๆ ผ้าม่าน ปิดผ้าม่านไป ชึบ กินน้ำก่อนเลย โอเค อิ่ม เราไม่มีอาหาร ใช่ เราลืมเอามา ไม้กระดานก็ยังไม่ได้เอาออก ดื่มอีกรอบ โอเค ได้อยู่ บ้านนี้น่าอยู่นะ ตัวอะไรไหม ไม่มี ปิดผ้าม่าน นั่นอะไรอะตรงเนี้ย zombie อะเปล่า กางเกงยีนขาย้วยว่ะ ไล่สำรวจทีละห้อง โอเค โห นี่มันกระจก เฮ้ย ของ อู้ฟู่มาก ในกระเป๋าเราเก็บได้เท่าไหร่ เก็บได้ไม่มาก แต่ก็เก็บได้ น้ำหนัก 1.3 ยัดกระเป๋าได้ โอเค น้ำหนัก 4 กิโลใส่ตัวไว้ หนัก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  แก้วน้ำ ใส่กระเป๋า ที่เปิดกระป๋อง ที่ปลดกระป๋องนี่จำเป็นใส่ตัวดีไหม ข้าวโพดกระป๋องแกะเลยละกัน เปิดไปเลย แล้วเราก็กินเลย กินให้อิ่มเลย ทั้งหมด อาหารสำเร็จรูป ลบเยอะนะ แต่ถ้าเรามันต้องกินแบบสุกๆ ยังหนักอยู่อีกว่ะ หนักอะไรอ่ะ หนังสือนี่อ่านได้ไหมเนี่ย อ่านไม่ได้ เอา น้ำตาลทรายก็กินได้ ช็อกโกแลต แก้เบื่อ แก้ทุกข์ใจ กินไปทั้งหมด หายเบื่อไหม อิ่ม แต่ไม่หายเบื่อ เยี่ยม กระทะ โอ้โห ของกินบ้านนี้ฟูอยู่บ้านนี้ดีไหมเนี่ย ปลาสลิดกระป๋องว่ะ ใส่ไป หม้อต้มซุป เอาอันนี้ออกไป เอาอันนี้ออก ชับชับชับ เอา3 กิโลยัดเข้าไปเลย ของดี เอาอะไรอีก มะเขือเทศกระป๋อง เปิดไปเด้ หนักเฉย ใส่ไม่ได้ ขนมกรอบใส่ไม่ได้ พอของมันฟูมันไม่รู้จะเอาอะไรออกเดี๋ยวหูฟังไม่ได้ใช้เอาทิ้งไป เหล้าแก้วน้ำแก้วน้ำก็ยังไม่ได้ใช้ ไวน์แดงพวกนี้มันต้องใช้ ขนมกรอบยัดเข้าไป อันนี้ยัดได้ไหมยัดไม่ได้ ไขควง หนักไปอีกโอ้ใส่ไม่ได้ กลับบ้าน เดี๋ยวค่อยมาใหม่ บ้านหลังนี้คือดี ปิดผ้าม่านก่อน ปั๊บ ปิดผ้าม่าน เดี๋ยวคืนนี้ก็อยู่ที่นี่ไปก่อนละกัน โอเค ห้องนี้ยังไม่ได้เช็ค เดี๋ยวค่อยไปเคลียร์ คู่มือไฟฟ้า มันจำเป็นแหละ โอเค เดี๋ยวเข้าเคลียร์ห้อง ไม่มีอะไร ยานอนหลับว่ะ ดื่ม มันต้องเอาของออก มันหนัก งั้นก็เก็บไว้ในห้องนี้ก่อนละกัน รองเท้าไม่ได้ใช้ ทิ้งไว้ ไขควงเก็บไว้ห้องนี้ บ้านนี้ เลื่อย หม้อต้มซุป คู่มืองานช่างเก็บไว้ หายหนักยัง ยังเนาะ ค้อนก็ยังไม่ได้ใช้ เอาออกไป เอาใส่ได้ยัง ใส่ยังไม่ได้ อันนี้ใส่ได้แล้ว หายหนักยัง ฮัลโหล มีดทำครัว ไม้เบสบอล กางเกงยีน มันหนักอะไรวะ หนักหม้อนี่เหรอ เอาทิ้งไว้ก่อนแล้วกัน เบาโหยง โอเค เดี๋ยวเราเคลียร์ห้องไหนวะ ห้องนี้ปะ ห้องนี้คือห้องนอน ห้องนี้มีประตู ห้องซักผ้า ไม่มีอะไร โอเค มันเที่ยงคืนแล้วเนาะ ชั้นนี้ก็น่าอยากได้นะ โอกาสสำเร็จ 27 เคาะเลยแล้วกัน ไม่ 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 เราจะย้ายมาอยู่บ้านนี้ ใช่ บ้านนี้ทำเลดีกว่า เดี๋ยวเราต้องทำการมาร์กไว้ บ้านสาขา 2 แจ๊ะเข้าไป สิ่งที่เราต้องรื้อตอนนี้ก็คือโต๊ะ ใช่ เรามีเลื่อยดีแล้ว มันเป็นเลื่อยไม้ที่เราเพิ่งได้มา คืออันไหนว่า อันเนี้ย อันนี้คือดี อันนี้ก็คือดี แต่มันก็ไม่ดีเท่าอันนี้ มันจะใช้ได้เหมือนกัน โอเค ได้ตะปูมา ติดแผงกั้น ไอ้ประตูกระจกนี่ไปก่อนเลย ของมันต้องติดอ่ะ มันโล่งเกินไป ไง ติดแบบบลูทูธ ต้องหามาอีกว่ะ ไม้ไม่พอ ตะปูไม่พอ ไม้มีแต่ตะปูไม่พอ นี่คืออะไร ตัวเปียกอีกและร้อน บ้าบอ ถอดทิ้งไป หายร้อนยัง เดี๋ยวเอาเสื้อ บลูทูธยัดตู้ได้ไหม ยัดไม่ได้วะ ต้องเอาเข้าตัวก่อนใช่ไหม เอาใส่กระเป๋าไปก่อนแล้วกัน บ้านนี้คือบ้านที่เราต้องมาอยู่ โอเค เสื้อคลุมหนัง ตู้เก็บหนังสือก็เอามาเป็นอันนี้ไปเลย ตู้เก็บหนังสือ ใส่หนังสือเข้าไป ไออาหารพวกนี้ก็ไม่ต้องแล้ว เดี๋ยวเราย้ายจากของบ้านเก่ามาที่บ้านนี้ ผ้าเช็ดจาน กระทะที่เปิดกระป๋อง สปาเกตตี้ ไอที่อยู่บนพื้นเป็นพวกอาหาร ใส่อันแรก ที่เปิดกระป๋องคืออันไหนอยู่ตรงไหนเนี่ยอยู่ตรงนี้ โอเค ที่เปิดกระป๋องใส่ไว้ตรงนี้ผ้าเช็ดจานใส่ไว้ตรงนี้ ชามก็ใส่ไว้นี่ แก้วน้ำ สบู่อ่ะ ใส่เข้าไป มีดด้วย กระทะทรงลึก มีน้ำ โอเค กระป๋องดีบุกเปล่าพวกนี้เอาไว้ ในตัว ตอนนี้เราก็จะทำการ ห้องนี้ยังไงก็ต้อง บล็อก ตรงนี้มีกระจก ห้องนี้มีกระจกว่ะ กางเกงขาย้วยพวกนี้ยังไม่จำเป็น หิวอีกแล้ว น้ำหิวง่ายอย่างหิวบ่อยอะ ดื่ม ตัวนี้มีอะไร ตัวนี้ล่ะ ตัวนี้ไม่มีอะไรกันก็เอาของที่ไม่ได้ใช้ใส่ไป แครกเกอร์ ตู้เย็น ที่นี่มีของครบว่ะชอบ เหล้า ใส่เหล้าเย็นๆมา ไวน์แดง ที่เปิดไวน์อยู่ไหน เอามาใส่เข้าไป ธัญพืชอัดแท่ง เอาอาหารทุกอย่างยัดใส่ในนี้ดีกว่า แซลมอนอบกรอบ เดี๋ยวไม่ใช่ ใส่ไว้ในนี้ ยาเศษผ้าเสื้อคลุมมะเขือเทศกระป๋องปลาสลิดกระป๋อง เดี๋ยวนะ นี่คือเตาอบใช่ไหม อ๋อ เราใส่นี้ถูกแล้ว ไม้กระดานไขควง ไม้เดี๋ยวทิ้งไม้ไว้ตรงนี้ดีกว่า ทิ้งไม้ไว้ ไม่ เอาไปใส่ห้องเครื่องมือดีกว่า ห้องเครื่องมือคือห้องนี้ โอเค หม้อต้มซุปเอาออกมาก่อนเลย หนังสือด้วย แล้วก็ใส่แบตเตอรี่ ไขควง ไม้กระดาน เลื่อย ไม่ เปลี่ยนเลื่อย เอาเลื่อยนี้มา โอเค มันต้องประมาณนี้เนาะ แล้วก็ไอ้พวกนี้เอาใส่นี่มากระเป๋า หิวอีกแล้ว หิว หิวบ่อย หิวเก่ง ยัดหนังสือเล่มเดียวหนังสือเต็มชั้นเลยสุดยอด คู่มือไฟฟ้าเอาไว้นี่ อาหารใส่ตู้เย็น หม้อต้มซุปยัดเข้าไป หนัก3 กิโลแต่ฟูมาก แล้วเราก็กินแบบทั้งหมดไปอิ่มๆ จุกๆ เดินไป เดี๋ยวไปกินน้ำตรงนี้ โอเค ตี 2ละ เคาะอะไรดี มีอะไรให้เคาะบ้าง ประตูนี่จำเป็น ห้องนี้คือห้องนอนมีหน้าต่างตรงนี้ โอเค ตู้นี้แยกได้ไหม แยกไม่ได้ ตู้นี้ มีหมอนอะไรพวกนั้นเอาไว้ข้างนอกทิ้งไป แยกชิ้นส่วนจัดไป ต้องการไม้ต้องการตะปู เอามาบล็อกทางเข้าหน้าต่างนู่นนี่นั่น ใช้เวลานานก็โอเค ได้ตะปูได้ไม้ เดี๋ยวเสียงอะไรเคาะอะไรหรือเปล่า ไม่มีเนาะ ตี 3ละ แล้วก็ง่วงด้วย แล้วก็เบื่อด้วย เอ้า ไม้ยังเก็บไม่หมดเลยนี่ เต็ม เอ้า เก็บสิ อ๋อ ไม่เป็นไร ทิ้งไว้เนี่ย เดี๋ยวยังไงก็ต้องบล็อกหน้าต่างอันนี้ใช่ป่ะ ตะปูไม่พอ เตียงอันนี้เหรอ เตียงดีนะ แต่แยกกันแล้วละกัน เรามี2เตียงอยู่ตรงนี้แล้ว อันนี้ก็รื้อไป เอาไว้ใช้เก็บของดีกว่า เอาห้องนี้เป็นห้องเก็บของ ปกปกปกโอ้โห ฟูฟู ตะปูเวอร์วัง ห้องนี้ยังไม่ได้ใช้เอาไว้ก่อน ห้องที่จะใช้ก็คือห้องนอนตรงนี้ เอาติดแผงกั้น โอเค เสียเวลาหน่อย ไม่หน่อยอะนาน โอเค บล็อกยัง อ๋อติดสิ โอเค ติดแผงกั้นแล้ว ติดตรงนี้ด้วย ติดได้ไหม ติดแผงกั้นไม้กระดาน เสียเวลาหน่อย กอก็ไม่ได้ ทำอะไร มันจะติดให้เราตรงนี้ไหม หรือว่าติดตรงนี้ ได้อยู่เดี๋ยวหาม่านมาปิดมัน เอามาจากบ้านหลังเก่า ติดแต่ติดได้ โอเค ตรงนี้เสี่ยว zombie มันบุก ถ้าจะทำให้หน้าต่างแข็งแรงนะครับ ต้องติดทั้งข้างในและข้างนอก ใช่ ไม่พอละตะปูหมด เบื่อละย่องทำไม เดินเอา ตะปูหมดหรือไม้หมดวะ โอ้ มันง่วงจัดแล้วเนี่ย ไม้กระดาน4ยัดตัวไป เร็วดีและยัดตัว หนักหนักอย่าไปกลัวเลย แค่นี้เอง โอเค เดี๋ยวไปที่ห้องเก็บเครื่องมือ ใช่ ห้องนี้ ไม้ คืออะไร บาดเจ็บเล็กน้อย หนักอะ มา เบาๆ ค่อยๆเบาลง เบาลง โอเค กระป๋องดีบุกเปล่าก็เก็บไว้ในนี้แล้วกัน ตะปูไม่มีแล้ว ไม้กระดานเอาออกไป เก็บแครกเกอร์ไว้สักอันไหม เผื่อ zombie มาแล้วเราติดอยู่ในห้องนี้หรือเปล่า ไม่รู้ เอาไว้กัน โอ้โห ไว้ปุ๊บหิวปั๊บ อ้าว ไม่มีประตูนี่หว่า งั้นกิน โอเค ง่วงมันทุกสถานะเลยเว้ยเฮ้ย ดื่ม แล้วก็ไปนอน ใช่ นอนนอนนอน ปิดประตูด้วย ก็สำหรับวันนี้เอาแค่นี้แล้วกันแล้วพบกันในคลิปหน้า สวัสดีครับ